นี่คือกระบวนท่าแรก จับนกกระจิบ นี่ดูไว้ เชิบ แซ่เดียว ฮึบ ยกรังมือฮึบ กระเรียนกลางปีกแวบ โอบเข่าก้าวขาวืบ สืบเท้าต่อยมาโชว์เข้าไป คลายปิดคลายปองปึ๊บปึ๊บ มือกากบาทจะเฮ้ย โอบเสือขืนเขาจ้า
ใช้ความช้าสู้เร็ว ใช้สงบสยบความเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงไปมา โลกนี้มีวิชาวิเศษเช่นนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เคล็ดวิชาของเพลงมวยชุดนี้ก็คือว่างเปล่าโปร่งโล่ง ปุ่มอกยกหลังคลายเอวถ่วงสะโพกทิ้งไหล่ลดศอก ความหมายก็คือ กายกับใจต้องเคลื่อนไปพร้อมกันเจ้าเข้าใจไหม
เข้าใจประมาณ3ส่วนครับอาจารย์
ลำบากนะสามส่วนเนี่ย น้องห้าจะหัวดีที่สุดนะเสียดายที่อายุสั้น ไม่ฉะนั้นเขาคงจะรับได้ เพลงหมัดเนี่ยเหมือนจะผ่อนคลายแต่ไม่นะ เหมือนจะแผ่ขยายแต่เปล่านะพลังสิ้นจิตยังคง
เตียเสาหงโผล่หัวมาดิถ้าไม่โผล่มาจะเผาที่นี่ให้ลาบเลยออกมาให้เราเผา
ได้งาม เจ้าเป็นคนพิการ
เร็ว
พวกเมงกานะคงจะไม่ทำอะไรเจ้าจงควบคุมอารมณ์อย่ามีโทสะเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้วก็หากวิชาชุดนี้ต้องสาบสูญไปจะถือว่าจะเป็นคนบาปของสำนักเลยทีเดียวละ
ครับอาจารย์
ไป ออกไปหา
เรียกว่าไม้นะดูหน้าเลย โอ้
หากท่านสามารถเอาชนะสามคนนี้ได้แล้วก็ ข้าจะยอมรับว่าวิชาบูตึงเป็นหนึ่งจริงๆนะ
เล
ไม่อย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
ยุทธภพจะพูดยังไง
อ๋อ
ก็คงไม่ต้องบอกหรอกนะ
นะ
ท่านนักพรตเตีย ท่านลองสู้กับเจ้าสามดูก่อนก็แล้วกันนะ
ฮันเตีย เชิญ
<laughs> โอ้ โอ้โห
ดู
ขอให้ตะคริวกินมัน โอ้โหเราว่าร่างกายจริงๆกระทืบแตกเลย
ข้ายังทำไม่ได้เลย
ทำไมนังหนูนั่นมีคนเก่งเยอะจัง
ท่านนักพรต หากท่านไม่อยากสู้ก็บอกได้นะ เขาไม่บังคับท่านหรอก
อาจารย์ปู เขาแค่อยากเห็นกระบวนท่าของบูตึงของเราเท่านั้นเองเนี่ย ไม่ต้องลำบากกับท่านหรอกนะ ให้สิทธิ์เนี่ยแสดงให้เขาได้ดูก็แล้วกันครับ
ใคร
คนผู้นี้เป็นวิชาวชิระปราบมารของเสาหลินคงจะไปยอดฝีมือมาจากสายหก เด็กอยังเจ้าเนี่ยออกไปอาจจะมีอันตรายได้นะ
วัดเส้าหลินเหรอ ท่าทางน่าสนุกจังเลย
อาจารย์เขารู้จักวิชาไท้เก๊กได้ยังไง
ไม่ใช่ลูกศิษย์เจ้าหรอกเหรอ
ไม่ใช่หรอกครับ
หา สงสัยตอนที่ก็สอนเจ้านะเขาอยู่ข้างๆก็เลยจำได้นะ โอ้เด็กคนนี้มีพรสวรรค์จริงๆ ใช้ใจไม่ใช้แรง หมุนวนวังวน ไม่มีสิ้นสุด เคลื่อนไหวตามสภาพ ให้คู่ต่อสู้แพ้ภัยตัวเอง กระบวนท่าต่อเนื่องไม่สิ้นสุด
ส่งให้เพิ่งยกดำมาเดี๋ยวนี้
นี่เป็นความลับของสำนักข้าน่ะแม้แต่ศิษย์ข้ายังไม่รู้เจ้าไปได้ยินมาจากไหนอะใครบอกกับเจ้าอย่างนั้นเหรออะ
ข้าแค่ลองถามดู
อ๋อ
อยากรู้ท่านหมอโอ้นะเขาพูดจริงหรือเปล่าส่งยามาให้ข้าเร็วเข้า
ไม่มี
เฮ้ย เอายามา
ไม่มี
เอายามา
ไม่มี
ดุจลำน้ำฉางเจียงไหลต่อเนื่อง
ท่องจักยา ไอ้นี่ก็ทุบลักลักลัก
เฮ้ยครับ บอกกี้ นี่คือเพลงกระบี่ไทย
แม่ วันดี ว่า พยายาม เอวไม่อ่อนเหมือนท่าน ของข้าใส่บินสูงไว้ มองกันแล้วบันขาวบันดำมองหน้ากันแล้ว
โอ้ย
อะไรจะพลิ้วขนาดนั้นหมุนตี
เฮ้ย
เป็นไง ลิเกลิเก
บอกกี้เอ้ยเห็นชัดไหม
ชัดครับ
แล้วจำได้หรือเปล่า
โธ่รุ่นนี้แล้ว
จำได้เพียงครึ่งเดียวครับ
โธ่
เวลานี้ต้องลำบากเจ้าแล้วนะ ตอนนี้เป็นยังไง
ตอบหน้าทุบ
อ๋อ ลืมจะหมดแล้วครับ
เวรกรรมลืมมากกว่าเก่าอีกท่านประมุขปะโท
ท่านเตียเล่นกระบี่ท่านลึกซึ้งเกินไปแค่รอบเดียวใครจะจำได้ ช่วยแสดงให้ดูอีกครั้งสิ
ไหวไหมอีกรอบนะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
คืนมาแล้วมั้ง
อ๋อลืมหมดแล้วครับ
เกย
ลืมหมดไม่เหลือเลยครับ
ค่ะดี
ไม่เลวไม่เลวลืมได้เร็วดีมาก
อ้าวเขาเล่นอะไรกันเนี่ยคนนั้นบอกลืมคนนี้บอกดี
ฮะมาสอนกันตอนนี้มันไม่สายเกินไปหน่อยเหรอ
ใหญ่ใหญ่ขอร้องใหญ่
ฮะ ฮะ
โดนละใหญ่การเนี่ยโดนของจริงแล้ว
เนี่ยฟัน
อาที่เขาบอก
ฟันอย่างเดียว
ที่เขาบอก love love มาใหญ่ดู
ไอ้ ไอ้ฟัน ฟัน เฮ้ย ย่า ไอ้ จ้า เฮ้ยจ้า จ้า เฮ้ย อ่ะเฮ้ยอุ้ยอ่ะเฮ้ย ว้า ยาย โอ้ ว้า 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 เฮ้ยย่า อ่า อ่า อ่า
อ้าว
เฮ้ย
หัวทิ่มหัวตำ
อ่า ว้าไอ โอ้ เฮ้ยย้อยโอ้ย
โดนมาแล้วสิ
ป้าป้าโอ้โอ้
อ้าวโดนครบหมดเลย
โอ้ย โอ้
เลือด
เอานายท่านใหญ่ไม่เอาไหนโปรดอภัยให้ใหญ่ด้วย